ทำบอยแบนด์กับเกิร์ลกรุ๊ปหนุน
นั่นแหละ
สักเพลงนักร้องผู้ชายขึ้นหมดเลยร้องข้อหลัก เต้นกับไม่เต้น
เอาก็คิดว่าคือกูต้องคิดออกอยู่แล้วมันต้องมีสิ่งอะไรทำเหมือนเดิมเลย
บอยแบนด์พวก เธอฉันอยากได้ feel ยุคเก้าสิบพวกที่
อืม
ของบิ๊กบอสเออ
เออมีคนมาเม้นอยู่นะวันนั้นน่ะ
ใช่ยุคเก้าสิบบอส
ในคอมเมนต์น่ะ
มีว้าวแน่นอนครับมีว้าวแน่นอนสี่กับห้านี้
อืม
อย่างนี้ก็อยากทำ
พูดนะไม่ยังพูดนะ
ไม่ว้าวยังไงคะโดนแบบ
อุปกรณ์
ปรับเปลี่ยนเพื่อความว้าว เพื่อเรียกลูกค้ามาดูนะ
นะ
บอยแบนด์อาจจะทำ
น้าทองน้อย
อืม
นาทองน้อยถ้าทำสีเหลือง
อันนี้ก็ได้
ได้หนานาทองหน่อย
อืม
ทำเป็นสีเหลือง นี่
จริงๆฉันอยากให้ พี่พรใส่แค่ผ้าถุงกับ
ได้เราคอนเทนต์นางได้เพราะว่ามันนางต้องออกช่วงนางอยู่แล้ว
เข้าใจไหม แล้วเข่าบวกซะอีกอืม
ช่วงนี้ก็คือเป็นเป็นแบบเป็นแบบซีรีส์
อืม
เป็นละครสงคราม
แมน
ผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มก็เข้ากลุ่มนะครับเด้อ วันนี้ก็จะไม่ยังอีกบุนี่ พรุ่งนี้ต้องทำอีกหกอันเหรอเป็นหกอัน
นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ได้
ต้องต้องอย่างนี้ค่ะแดนเซอร์ต้องประมาณนี้
พูดนะ
อืมเออ
อ
เราไม่บอกนะ
ื ม
บานแล้วบอลแล้วแล้วโต๊ะเปล่าๆโต๊ะนั้นจะเป็นอะไร
ฮะ
อ่า
นี่ค่ะค่ะค่ะ
โต๊ะอีกไหนว่ามีรถมีอะไรอีก
เออโต๊ะ เออรถก็มีโต๊ะโต๊ะ ให้ดูก่อนว่าวันนี้เป็นโต๊ะอันนี้ก่อน
นี่ค่ะเราจะปรับเปลี่ยนนะคะนี่ค่ะ
สองอันมันหน่อยบ่คือเอาซี่บ่
เอาซี่อันค่ะ
เออ
ได้
ได้ โน
คือไลฟ์นี้นี่ไม่แพ้ไลฟ์ ที่แล้ว มีเบ้าแน่นอน
ใช่
เราต้องพัฒนาขึ้น
คือ เอาตรงๆว่า ทุกคนจะได้ความวาไรตี้ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มโชว์มาแล้วพอถามว่ามันมันอรรถรสแน่นเหมือนกันแต่ว่ามันก็คนละ
อ่า
feel เหมือนละครเพลงแต่ถามว่าเราเล่าเรื่องไหมเราเล่าเรื่องแต่เราเล่าเรื่องในบทเพลงที่เราเลือกมา
อืมอืม สงครามเพลงคู่วันที่สี่ที่หานี่
ใช่สงครามเพลงครูสงครามเพลงคู่
นะครับ ฉะนั้นคือแฟนคลับ
อืมมันก็จะมีนักร้องกรุ๊ปมันจะมีนักร้องกรุ๊ปในเมืองด้วยกรุ๊ปบ้านนอกด้วยทีเนี้ยแล้วมันจะมา battle กันยังไงทีนี้
นี่
นะต้องติดตาม
ครับ
เลย
ฉะนั้นผู้ลางคนสิถ้าโอ้ยไรนี่มึงไปก่อนไรนี่ล่อไปก่อนขามไปก่อนค่อยไปมึงไรสิบเจ็ดสิบแปดถือว่าคุณพลาด
ใช่ คือจริงๆ ถ้าพูดถึงว่าถ้ายิ่งโปรเหมายิ่งคุ้มใช่ไหมบอส
แมนแมน
สี่ห้าสิบเจ็ดสิบแปด
ครับ
คือ
แสดง อ่า สี่สิบแปดคือปูเหมาคือตกวันละหกสิบเก้าบาท
อ่า มันเป็นโปรเหมา
ครับคิดดีไหมความคิดดีไหมครูว่าอันนี้ทำโปร
โอเค ถ้าถ้าถ้าเฉลี่ยแล้วมันมันมันแค่ไม่กี่บาท
อ่า
แล้วแล้วสมมติว่าแฟนแฟนแฟนหมอลำแฟนเพลงอยากเห็นผู้ใด
อืม
battle กับไผคู่กับไผนั่นนี่กับไผคือเราก็จัดให้หมดเลยนะรอบนี้ต้องดู
ครับ
ถามว่ามัน มันมีความวาไรตี้ นอกจากเป็นการโชว์ออกมาเต้นเฉยๆ มันจะมีการ battle ระหว่างนักร้องชายนักร้องหญิง
อื
นอกจากนั้นมันก็มีอะไรมาอีก
ม
คือเดี๋ยวใกล้ๆวันเราเราก็จะไลฟ์อีกทีให้ให้ดูกัน คือตอนนี้เข้ามาเข้ามา
แสดงว่าเริ่มจากมืออื่นก็เริ่มสิปล่อยของเลยมั้ยนี่
ใช่
อ๋อหนุ่มโจก็สิได้มาเก็บภาพ
คือตอนนี้ที่เอาตรงๆที่ที่บอสเงียบตอนนี้ก็คือว่าเราลงเราลงส
เก็บหยังแดนเซอร์
skill การเต้นไปก่อน
ครับ
แล้วทีนี้พอปอะไรเนี่ยเราจะตามมาทีหลัง แล้วก็เดี๋ยวบอสก็จะเริ่มปล่อยของเรื่อยๆเรื่อยๆของแกไป
อืมวันนี้วันที่พรุ่งนี้หนึ่งเนี่ย
อืม อืมหนึ่ง
หนึ่งมืออื่นฮื้อกับสองแล้ว
แมนพรุ่งนี้พ็อปลง
ออฟลงค่ะ ลงพ็อปเกือบทั้งหมดเลยค่ะ
อืมพ็อป
พอบคืออุปกรณ์การแสดงนะ
พ็อปหมด
การ
ครับพี่น้องครับ
เลยพรุ่งนี้คือลงลงเกือบหมดเลย
แสดงใช่
อุปกรณ์การแสดง
จะลงให้หมดหมดเลยค่ะ
งวดที่แล้วมีเรือมี
อืมอ่า
อันนี้อันนั้นอันนั้นอันนี้อ่ามีดอกไม้มีอันนี้อันนั้นอันนั้นอันนี้
อ่ามีดอกไม้ค่ะ รอบนี้เป็นสวรรค์ค่ะ ต้อง
รอบนี้
อืม
รอดู
รอบนี้มีรถค่ะ
มีรถแล้วก็เป็นสวรรค์ด้วยค่ะ
เออ รถจะขึ้นไปบนเวทียังไง อ่า ต้องดูแหละ
มีเสียเอารถขึ้นทั้งเวที
ใช่ค่ะ
มี
บอแมนรถยนต์เออบอแมนรถมอเตอร์ไซค์บอแมนรถจักรยานเด้อพี่น้องเด้อ
มี
รถคันใหญ่ๆเลยค่ะ
ซื้อทุกไลค์ค่ะขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณมากนะคะ
นี่พูดกับครูอยู่ว่าไม่ไม่ต้องรอกักวันที่สิบเจ็ดสิบแปดมีเท่าไหร่คือวันที่สี่ที่ห้า
อ่าอัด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 
อัดคือให้ให้แฟนคลับได้ชมเต็มอิ่มแล้วก็วันที่สิบเจ็ดสิบแปดก็มั่นใจว่าครูต้องมีอะไรปรับใหม่อยู่แล้วเราก็ต้องมีอะไรไอเดียใหม่ๆ
เพื่อ มี
ให้คนได้ชมอยู่แล้ว
มีมี
อืม
คือวันนี้แกก็วันนี้เราเราประชุมกันเพิ่งเสร็จว่าเราเราจะเราจะยังไงให้แฟนคลับเข้ามาดูแล้วก็ดูคุ้มทีนี้แล้วก็คือถามว่าไลฟ์คุยกับประชุมเมื่อกี้ก็มีการปรับเปลี่ยนกันด้วยเพื่อที่จะคิดว่าให้มันคุ้มสำหรับบัตรที่ซื้อมาอะไรเงี้ยแต่ถามว่าคุ้มแน่นอน
ครับ
คุ้มคือโชว์อัดแน่นมากตั้งแต่ช่วงแรกเหมือนกัน
อืม
ขนาดแอนอรดีปะทะลำไยเนี่ยก็ก็ถือ
โอ
ก็เพลงให้ม่ค่ะ
ก็ถือว่าว้าวแล้วนะคะเอาตรงๆ
ว้าวแล้วนะคะ ค่ะ
แอนอรดีได้ข่าวว่าไปซุ่มซ้อมซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็ถือว่า
เพิ่นไปซุ่มซ้อมเต้นตัวเดี๋ยวหนูไปซุ่มเต้นก่อนว่าเพิ่
ใช่ค่ะ
อืม
นว่า เอากัน
คือถามว่าแค่แอนกับลำไยมันก็มันก็ว้าวแล้วแล้วมันมี featuring กันด้วยจ้าหาดูได้ยากมาก เอาตรงๆแมน
มีครั้งแรกบนเวทีลำเพลินด้วย
แล้วถามว่า อันนี้อันนี้เราบอกว่าอันนี้เราก็เล่น TikTok เนาะเราลงคลิปเราลงคลิปที่แสดงไปของแอนเราคนมาเมนนะบอสว่า มีดูได้ที่ไหนคะ เราก็เราก็บอกไปว่าดูได้ที่กลุ่มในเท่านั้น คือจริงๆ แค่แค่ทุกคนอาจจะเห็นคลิปใน TikTok จริงมันไม่เต็มมันไม่ได้อรรถรสคือซื้อบัตรเข้ามาดูเลยคือชัวร์กว่า แล้วได้ดูตลอดด้วย จริงๆ โชว์แบบพิเศษแน่นอน
อืม
สี่ก็จะเป็นการเอ่อนักร้องของ
เน้นศิลปิน
เน้นศิลปิน
ครับแต่ห้านี่จะเป็นโชว์ของเรา
ใช่แต่ห้าห้าก็จะเป็นศิลปินของวงแฟนคลับของนักร้องคนไหนคือ
นี่
มาเชียร์เลย เอา
สู้ๆนะชมพู่อ้าวชมพู่
อ๋อ
ยังไม่นอน ชมพู่ก็จะมีเล่นละครมนรักมนรัก
อื มค่ะ
ลำเพลินด้วยนะลูกชมพู่
ใช่
อ่าเพิ่นสิเป็นน้องสาวผู้ใดยังโปรดติดตามอันนี้ยังไม่บอกน้อง อ่าเดี๋ยวสิบเจ็ดสิบแปดมนรักลำเพลินชมพู่ก็ได้แสดงนะ
เราพูดถึงเรื่องมนต์รักลำเพลิน อี พี หน้าแล้วก็แบบ
อืม
ศิลปินแบบว่าแน่นมากเอาตรงๆ คือ คนที่ยังไม่ลงในโปสเตอร์มีอีกก็มีนะคะพี่น้องเด้อหลายแห้งอีหลี
นั่น
คือถามว่าภาคแรกมั่นแล้วภาคสองมั่นกว่าบอกตรงๆ
เนี่ย
อันนี้บ่ได้พูดเวอร์สมบัติเบอร์คือเสียใจคือตอนเนี้ยเหมือนเหมือนที่บอสบอกว่าอย่างภาคแรกนะคนซื้อบัตรตามเข้ามาดูก็เยอะใช่ไหมบอสเพราะว่าเขาไม่ได้ดูไงฉะนั้นแล้วภาคสองนะไม่ควรพลาดเลยจริง
เนี่ย ใช่ เมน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 
ๆคือแบบ
เอาสิแต่ว่าเอาสำคัญเอาวันที่สี่ที่ห้าก่อนไป
อ่ะใช่เดี๋ยวสี่ห้า
อ่าอ่าให้ตามดูงานวันที่สี่ที่ห้าก่อน นะครับ
ใช่นะคะสี่ห้าความว้าวก็จะบังเกิดแล้วก็ศิลปินก้อยชาลินีจะมารูปแบบไหนก็ต้องติดตามด้วยจริงๆอืมวันที่ห้า
อื ม
วันที่ห้ามีลำเพลินด้วยใช่ไหมบอส
ใช่ใช่
อืมลำเพลินวงศกรก็มา
ลำเพลินวงศกรจะมาวันที่ห้า
อืม
อ่า
ก้อยชาลิน
ก้อยชาลินีวันที่เพราะว่าแบ่งมาวันที่สี่มันหลายผดให้พี่น้องได้มีความรู้สึกตื่นเต้นอีกจักมือในวันที่ห้า
ี อืมหรือว่าสันไพมักวัฒนธรรมบานๆเท่ากับมีโชว์วัฒนธรรมอีก
ครับ นี่น้องๆแดนเซอร์น้องก้าฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
นี่ อ่าน้องๆจ้ริงๆแดนเซอร์คือ
แดนเซอร์ซ้อมหนักกันทุกวันนี บอกเลยว่าไลน์นี้แดนเซอร์ก็ไม่ธรรมดา
หนักนะ แดนเซอร์กระอักมากเอาตรงๆถามว่า แดนเซอร์บ่นว่าขนาดครูบี้ไม่คิดเยอะแต่ว่าครูบี้คิดเยอะนี่คือแบบ จำบล็อกมาได้แล้วคือ
แสดงว่าบ่ธรรมดาแล้ว
ใช่ เราจะแล้วแล้วรอบนี้เราจะใช้ระบบการคือจริงๆเราก็ถ่ายแบบระบบในสตูดิโอแหละแต่รอบเนี้ยคือเราเข้ามาดูมุมกล้องเองด้วย
อ่า
ฉะนั้นแล้วมุมกล้องการสวิตช์ภาพอะไรเงี้ยมันก็จะดีขึ้นมันจะเหมือนในการการถ่ายรายการอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องลองติดตาม
ครูบี้เสียบี้ถามว่าครูบี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มั่นใจทุกไลฟ์ขานบอกเลย
อ่าพี่ลำไพกำลังใจทีมงานมีอสมอกันไล่สดเบื้องข้างกันอ๋อครับ
อืม
ชุดมีปรับด้วยนะ
อืมชุดก็มีปรับเปลี่ยน
ใช่เพลงใหม่ปรับใหม่ชุดปรับใหม่อีก
เพลงใหม่อ่ะ
ยกสตูครูบี้มาเลย
อืม
ใช่
ในส่วนหนึ่ง
ใช่ เห็นว่าสงครามเพลงคู่ใช่ไหม ฉะนั้นแล้วการคู่กันน่ะเสื้อผ้าอะไรคือมันต้องไปด้วยกันอยู่แล้ว ฉะนั้นมันจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอน ใครเคยแต่งยังไงแล้วรอบนี้มันก็จะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรให้
เดี๋ยวขอยกสตูดิโอครูบี้มาเลยเนาะ
ใช
ในส่วนหนึ่ง
่
อ่า
ยินดีมากต้องติดตาม คือถามว่าคุ้มคุ้มเลย เรา เราก็ตั้งใจทำนั่นแหละเนาะให้กำลังใจก็เข้ามาซื้อบัตรกันเยอะๆให้กำลังใจแดนเซอร์ให้กำลัง
ลำไยมาวันที่สี่ครับ
ใช่ค่ะลำไยมาวันที่สี่แต่ว่า
แอนก็วันที่สี่
แต่ว่าสี่ แอนแอนก็มาวันที่แต่ว่า ลำไยกับแอนจะ battle อะไรกันเนี่ย อืมในวันที่สี่ก็ต้องติดตามด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับฉะนั้นแล้วคือพี่น้องรีบผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มอย่ารอโอกาสอย่าว่าคำไปเลยนี่คุณจะพลาดเพราะว่าให้ชมการพัฒนาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าแต่ละไลเราพัฒนาอย่างไงเราปรับแต่งอย่างไงเราปรับปรุงอย่างไร
อืม ถือว่ากันเป็นให้เป็นการให้กำลังใจทีมงานด้วย
แม่นครับร้อยสี่สิบเก้าบาทถ้าบ่ถือว่าเหลือบากกว่าแรงกับขอกำลังใจที่จะเติมกำลังใจให้ตอนนี้พอวันที่เมื่อกี้ดูข่าววันพายุอาจจะหมดวันที่ห้าพนะเอาแล้วเห็นว่าโดมข่อยแนวกันศาสตร์เพราะว่าอะไรรอบนี้ก็เฮ็ดยังไงสันนะครับเฮาสิมาเฮ็ดไร่เฮาสิมาเฮ็ดโดมตรงนี้แหละครับนี่เฮ็ดกันศาสตร์ลงไปว่าเฮ็ดจังได๋สามารถเช็คบ่เปียกเฮ็ดจังได๋เฮาเพราะว่าเมืองแล้วเฮาคงจะไล่อยู่ตรงนี้อีกนะยาวนานอยู่ครับ
อืม อ่า อืม
อ่า
เราก็คง
ฉะนั้นแล้วก็ขอกำลังใจ
เราก็ อยู่ในระบบไลฟ์ไลฟ์สดกันไปนี่แหละเพื่อเพื่อถ่ายทอดผลงานกันเนาะ
ครับ
ก็
คือถือว่าต้องครูบี้ครูเอครูปอต้องผนึกกำลังกันที่จะมาสร้างสรรค์ผลงานจากแต่ครูบี้นี่ถ้าถ้าบ่แม่นงานไงคือบ่ได้เอิ้นครูบี้เลยครับนี่แสดงว่าเอิ้นครูบี้มากคือต้องเป็นงานไงหรืองานไอเดีย
ใช่ใช่ใช่
create ต่างๆคือ
ใช่ค่ะ
ไม่ธรรมดาแล้ว
แต่เนาะคือถามว่าถ้าถ้าเราเราจะไลฟ์กันบ่อยๆจริงๆแล้ว ถ้าสมมุติธีมหน้าเรามาในธีมอื่นอะไรเงี้ยธีมวัฒนธรรมหรืออะไรเงี้ยครูทีก็อาจจะเข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่ง
นี่ ขณะเมื่อกี้คู่ที่อื่นยังมา
ใช่ใช่
ยังจะมาแบบเออต้องนั้นต้องนี้ต้อง inner แบบนี้ในฟินต้องแบบนั้นเดียวที่ต้องคิดดูดิ
อ่า ทุกคนอาจจะเห็น musical ในรูปแบบของวรรณคดีอีสานหรืออหย่างซีก็ได้ต่อไป
ครับ
อืม
ฉะนั้นคือนี่คุณแม่โจนัสนุ้ยเมื่อกี้ก็สะสมสามสิบบาทแล้วก่อนหน้านี้ก็สามสิบบาทนะครับ
ขอบคุณ ขอให้ถูกหวยกันนะครับเพราะถูกหวยกันแล้วก็ต้องมาอุดหนุนสาวน้อยกันเยอะๆนะครับพรุ่งนี้
บ้านฮักละน้อยอันนี้คุณแม่นะครับนี่แม่แม่ลูกกำลังเว้าถึงเกี่ยวกับคือการพัฒนาของไรแต่ละไร
อ๋อ อืม
นะครับโดยเฉพาะไรเอาวันที่สี่ที่ห้านี่ก็ถือว่าได้ได้เมืองของใหม่ได้ปรับใหม่
ถาม ใช่ถามว่ามันเป็นการร้องเพลงกับแดนเซอร์ก็ใช่อยู่สี่ห้าแต่จริงๆในในรูปแบบของการร้องเพลงคู่หรือร้องเพลง battle นะเราไม่ใช่แค่ออกมายืนร้องเพลงคู่กันนั่นนี่นะคือมันมี story มันมีเรื่องราวมาตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงสุดท้าย
อื
เหมือนกัน
ม
ต้องต้องติดตาม
ต้องมีอะไรให้ดู
ใช่ต้องมีอะไรให้ดูเหมือนกัน
นะครับแล้วการคิดงานไม่คิดว่าเราจะคิดงานง่ายๆนะครับ
ใช่ใช่
นะครับผ่านที่ประชุมกันสี่ห้าหกเจ็ดคนแล้วก็ส่งเพลงไปหาดนตรีได้ปวดหัวยังพยาบังสิขอกลับบ้านพักยังอยู่นี่เห็นบ่นะครับ
อ่า รอบสี่หานี่พวกนักดนตรีก็อาจจะอยากกลับบ้านอีกคือกัน
แม่นครับเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนตีหนึ่งแล้วยังทำงานกันอยู่ในบอสแมนครับเพื่อผลงานนะครับพี่น้องครับ
เพิ่งปล่อยแดนเซอร์กลับด้วยค่ะแดนเซอร์ก็เพิ่งกลับ
เพิ่งปล่อยแดนเซอร์กลับแดนเซอร์ก็เพิ่งกลับเมื่อกี้นี้นะครับ
ใช่
จนเรื่องเกิดพอว่าเจ้าของไปฉีดยาวัคซีนมาหามเอ้ยยังวะนะครับพอคุยงานกันต่อแล้วก็อุปกรณ์การแสดงต่างๆเดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้ก็เริ่มจะปล่อยของแล้ว
ใช่
อ่าเดี๋ยวรอชมกันนะครับว่าอุปกรณ์การแสดงต่างๆเนี่ยคู่พลที่สรรหามาที่มียังมาเรียนลูกเรียนแน่โชว์นั่นโชว์นี่อันนี้อันนั่นอันนั่นอันนี้ อ่ามีว้าวแน่นอน แต่ว่าวันที่สี่นี่เอาเมืองตะแอนกับลำไยนี่ก็คักแล้วสาธิตเดือนเพ็ญ
อืมใช่ก็คักแล้วถูก
สอนสินใจเอมาภาษาลา
เอมภัสราสอนสินชัยอะไรเงี้ย ก็แน่นอ่ะเห็นสคริปต์เพลงแล้วโอ้ยพี่น้องมวนแน่นอน อีหลี
ครับ
เปิดไลน์เขาคือแบบมวนตื่นแล้ววันที่ห้าก็จะเป็นโชว์รูปแบบใหม่ของของทีมสาวน้อยอีกเหมือนเดิมค่ะ
อืม
อืม
เอาจังล่อลุ้นกันครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่อย่าลืมครับผู้ใดบ่ทันได้อยู่ในกลุ่มรีบตัดสินใจซื้อบัตรจองตั๋วกันได้เลยอยู่ที่เพจสาวน้อยเพชรบันแพงแฟนเพจหรือจะโทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า หรือซื้อกาแฟเสด็จสองกล่องขึ้นไปหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมบัตรฟรีกาแฟเสด็จสามกล่องแถมแก้วแถมบัตรกาแฟเสด็จสี่แถมหนึ่งเป็นห้ากล่องแล้วก็แถมบัตรอีก นะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะครับสวีราสวัสดีครับ